นะ จะข้ามแม่น้ำโขง <laughs> ใช่เขาต้องไปหุ้ยเวียนหัวเลย ตอนทวนขึ้นมามันจะช้าหน่อย น้ำวน ปวด
น่าจะมี แบบไหน
อ๋อ เราจะไปปากอู โน้นถ้ำติ่ง เนี่ยเอกไม่เคยขึ้นไปข้างบนโน้น
ใช่
เหนื่อยมาก มันชันมากเลยนะ
มันไม่สนุกหรอกมันไป
สนุก ท้าทายมากเลยนะ แต่ถ้าไปเองอะหลงอะตอนนั้นต้องให้คนพื้นที่พาขึ้นไป อ้าว
แฟนนู้นเงียบเลย
ใช่ เรือนั้นมีลมด้วย ฮะ
ต้องเรียกชายฝั่งนี้ไปเลย
อืม มีมอเตอร์ไซค์ เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือ อืมน้ำตรงนั้นแรงมากเลยเอก อ๋อมันเป็นไหน เรือ ขึ้นเรือ <gasps> เออ
โอ้เรือสั่นเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ no น้ำถ้ำติ่งจะเข้าแม่น้ำพู ปากน้ำพู โอ้ <laughs> ตีโค้งเลย เข้าแม่น้ำพูแล้ว อันนั้นเขาเรียกแพอะไรนะที่เราจะไป แพตกปลอม อันนี้ผาแอ่น ปากน้ำพู โอ้มีปลากระโดดด้วยเมื่อกี้ ปลากระโดดมา
ร้านตกปลาเพียบเลย
อ๋อ เออ ไอ้เขาตกปลากัน ตกปลากลางน้ำ อันนี้มันนอนพักได้ เป็นห้องพัก โอ้ชนทุ่น
ติดแอร์ด้วยนะเนี่ย
ใช่ เป็นห้องพัก
เออสมบอก เอาได้บรรยากาศนี้
มี10 ห้อง
อันเนี้ยพอใส่แป้งปุ๊บเนี่ยกลายเป็นทอดไอ้มันกับทอดกล้วยตลาด
เออ
พี่ปุ้ยรีวิวดิพี่ปุ้ย
อันนี้คือเฟรนช์ฟรายชุบแป้งทอด
เคยเห็นอ่ะ
มันฝรั่งชุบแป้งทอด เหม่อไม่ได้ตลอดอะจะต้องยิ้ม แอบยิ้ม อมยิ้มอมยิ้ม
เผลอๆหน่อย
นี่ก็จะเผลอเกิน
หนูก็เผลอไม่ได้ต้องแบบเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างงี้ป่ะ
เผลอบ่อยเผลอบ่อย